ว่าทุกคนตัดสินเองได้ครับผมผมก็จะไม่ได้บอกว่าเขาตอบผิดหรือตอบถูกเพราะว่าผมก็ถามคำถามที่ผมคิดว่ามันควรถามอ่ะเป็นสิ่งที่เราอยากจะรู้จริงๆคือเมื่อวานต้องยอมรับว่าเราไม่มืออาชีพนะอันนี้ยอมรับนะว่าเราแบบเออไม่ได้ทำหน้าที่พิธีกรจริงๆแต่เราทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่เราอยากจะรู้เพราะเหตุการณ์มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะมันเกิดมาในชีวิตเนี้ยเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะที่มันรุนแรงถึงขนาดที่เขายิงระเบิดมาใส่เขาเรียกว่าสู่ประชาชนน่ะที่ที่อยู่กับเราอ่ะมันไม่ใช่แค่เกิดขึ้นในแนวติดกับชายแดนนะยิงใส่ปั๊มอย่างเงี้ยโชคดีแค่ไหนที่มันไม่ระเบิดถูกป่ะยิงใส่บ้านเรือนประชาชนแล้วมีคนสูญเสียมีคนเสียชีวิตกับเหตุการณ์แบบนี้มันน่ากลัวนะเรากังวลมากเลยนะครับผมมันก็สดเราก็เออเราก็พอทำแล้วเราก็โอ้สงสัยจะแรงไปลดลงหน่อยดีกว่า <laughs> แรงไปใช่ในในช่วงช่วงนั้นผมก็รู้สึกว่าเออมันมันแรงไปหน่อยแล้วจนรู้สึกว่าเอองั้นหยุดแล้วกันเดี๋ยวรายการมันดำเนินต่อไปไม่ได้แล้วก็ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองลงมาแล้วก็พยายามที่จะดำเนินรายการต่อไปให้มันจบครับถามประชาชนดีกว่าว่าได้คำตอบอะไรไหม <laughs> ส่วนผมผมไม่ได้แต่คนอื่นได้หรือเปล่าผมไม่รู้เขาบอกพรุ่ง tomorrow ก็คือวันนี้วันนี้มีคำตอบอะไรออกมาหรือยังผมก็ยังไม่รู้ถูกไหม ครับอย่างเมื่อวานก็ทิ้งท้ายรายการไปกับคุณจักรภพนะครับก็ฝากไปบอกรัฐบาลนะครับว่าตอนนี้คุณควรจะสื่อสารแบบตรงไปตรงมากับประชาชนแบบละเอียดและบ่อยๆถี่ๆกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำตัวอย่างไรนะครับคือถึงแม้ว่ามันจะเกิดตรงตะเข็บชายแดนก็ตามเราก็เป็นห่วงพี่น้องประชาชนชาวไทยของเราก็คือพี่น้องของเราครับว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทุกคนก็พยายามจะส่งกำลังใจไปให้ส่งทุกอย่างไปช่วยเป็นกำลังใจให้เขาเขาจะลำบากแค่ไหนเหมือนกันประชาชนอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราควรจะทำตัวอย่างไรแล้วรัฐบาลมีวิธีในการจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรให้มันจบให้เร็วที่สุดครับผมเอ่อว่าไงอ่ะ <laughs> คนอื่นว่าไงอ่ะ ก็เห็นขยับนะแต่ก็ไม่ทันเขาสักทีอ่ะ ไม่ทันเขาสักอย่างเลยทำอะไรกันอยู่อ่ะมันก็ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรข้าง ก่อนเขาได้แล้วอ่ะตอนนี้เขาเดินไปสิบเก้าแล้วยังวิ่งตามเขาอยู่เลยอ่ะเราทำอะไรกันอยู่ผมเชื่อในทหารนะครับว่าเขาเนี่ยจะปกป้องอธิปไตยของประเทศไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับในสิ่งที่เขาทำนะครับก็เชื่อมั่นในทหารแต่ว่าในเรื่องของตรงนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการสู้รบกันอย่างเดียวมันเรื่องของนานาประเทศว่าเขาจะมองเรายังไงมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการที่จะไปชี้แจงให้กับต่างชาติเขาเห็นใจเราว่าเราเป็นผู้ถูกกระทำนะไม่ใช่ไปกระทำเขาก่อนเราถูกรังแกนะเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรครับมันก็มีช่องทางหลายช่องทางนะที่ผมเห็นว่าเห็นว่ามีมีแบบให้ให้ช่วยช่วยเหลือหลายๆเรื่องนะครับผมแล้วก็ผมว่าทุกคนก็หนึ่งอย่างที่เขาขอความร่วมมือกันว่าอย่าแชร์ภาพทหารของเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีบางภาพมันจะเป็นเรื่องของความลับทางราชการต่างๆนานาเนี้ยก็พยายามอย่าแชร์ให้มันเป็นทางทหารเขาได้ดำเนินการของเขาไปแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชายแดนของเรานะครับที่ต้องประสบปัญหาแบบนี้เด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือต้องหลบระเบิด ชาวบ้านไม่ได้ทำงานกันต้องมีความกังวลบ้านตัวเองจะเกิดอะไรขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่ากังวลอยากให้ทุกคนส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องที่อยู่ตามแนวชายแดนครับผมช่วยกันหน่อย
ส่วน รัฐบาลก็ช่วยเร่ง
ช่วยจะจัดจะทำอะไรก็รีบทำให้มันให้มันจบให้เร็วที่สุดอย่าให้มันบานปลายไปมากกว่านี้